สวัสดีครับ วันนี้ผม จะพามาซ่อมแซมบล็อกลมนะครับ ของ อะไรนี่โฮบายาชิ นะครับ คือรอบมันได้อยู่นะครับ รอบเร็วดีอยู่แต่ แต่ยิงน็อตไม่ค่อยออกนะครับ ก็คือ ปัญหาคือ เหลี่ยมตรงนี้มัน มันหมดนะครับ ตอนนี้ผมจะมา แก้ไขโดยการเชื่อมพอกขึ้นมาครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเจียออกให้มันเป็นเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ นี่ตัวแกนนะครับ นี่ตัวค้อน ค้อนก็เชื่อมแล้วก็เอาดอกคาร์บายเจียออกนะครับ เดี๋ยวเจียเสร็จจะให้ดูอีกทีครับ เสร็จแล้วนะครับ เชื่อม เอาหัวคาร์บายเจียออกแล้วครับ ฝั่งนี้ไม่ได้เชื่อมนะครับ เอ่อ ผมจะเชื่อมแค่ฝั่งหมุนออกนะครับ เวลาหมุนน็อตออกนี่มัน เสียงดังดีรอบเร็วแต่น็อตไม่ออกครับ แต่หมุนเข้านี่ได้อยู่แน่นดีอยู่ ข้างในนี่ก็เชื่อมแล้วก็เจียวแล้วนะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับว่า มันจะใช้ได้นานแค่ไหน มันจะแรงเหมือนเดิมไหม เอ่อ วิธีประกอบก็ ใส่ แกนเข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่สลับกันนะครับ อย่างนี้นะครับ มันจะอยู่อย่างนี้ นี่ ไอ้ร่องให้มันอยู่คนละข้าง หมุนออกฝั่งไหนวะ ไม่ใช่ออกฝั่งนี้ ตัวนี้มันจะสวมอยู่ในนี้นะครับ หรือว่าเราจะเอาตัวนี้ใส่ ใส่พร้อมเลยก็ได้ แล้วเราก็เสียบสลักนะครับ สลักมีสองตัวนะครับ เสียบเข้าไปมันตรงร่องมันนั่นแหละ อย่าดื้อสิ อย่าดื้อสิ เราก็หงายขึ้นแล้วเราก็เอาฝาใส่นะครับ ปั๊บเรียบร้อย ทีนี้ก็ ยังแบบปักมืออีกออก นี่แล้วก็ ตัวนี้จะมีแหวนนะครับ แหวนทองเหลืองหนึ่งตัว กันไว้เฉยๆหรอก แล้วก็ประกบเลยครับ นั่นแหละ แล้วก็ขันน็อตสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวขันน็อตเสร็จแล้วมาลองดูว่ามันจะแรงไหมเดี๋ยวจะเอาประแจปอนมาขันน็อตแล้วก็ลองยิงออกดูนะครับ ตอนนี้ผมจะ เอาประแจปอนมาหมุนเข้านะครับแล้วจะลองยิงออกครับ นี่คือ เอ่อ ผมจะขันที่ร้อยนิวตันเมตรก่อนนะครับ หรือเจ็ดสิบห้า ประมาณเจ็ดสิบกว่าฟุตบอลนี่แหละ นี่คือร้อยนิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ แต่ก่อนมันยิงไม่ออกนะครับ ได้นะครับ แต่ก่อนเสียงจะไม่กระแทกนี้นะเสียงจะดังแต่เสียงลม เฉยๆทีนี้เอาที่ร้อยยี่สิบครับ ดันฝั่งนี้ นี่คือร้อยยี่สิบฟุตปอนด์นะครับ เอ้ยร้อยยี่สิบนิวตันเมตร ประมาณ เก้าเก้าสิบฟุตปอนด์หรือเปล่าประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามายิงออกนะครับ สบายเลยครับ สรุปว่าแรงดีกว่าเดิมนะครับที่ทำคือแรงดีกว่าเดิมแต่ไม่รู้ว่าจะได้นานแค่ไหนนะครับ เกาะของใครที่เป็นอยู่ก็ลองเช็คดูนะครับ แล้วก็ลองทำดู ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ